ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ เดี๋ยวจะพามาชม NETA GT นี่คือรถสปอร์ตไฟฟ้าจากค่าย NETA ออกมาเพื่อเอาใจชุมชนคนเหม็นกลิ่นควัน โอ้โห สวยมากนะฮะ มันเหมือน Corvette ผสมแมคคาเรนมีกลิ่นอายของ GR86 เรียกได้ว่าครบเลยนะครับ สวยจริงๆนะเส้นสายของเขา เพิ่งขายที่เมืองจีนไปนะครับ เป็นสปอร์ตคูเป้2ประตู แต่ข้างในเนี่ยนั่งได้ 4 คน มันเลยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์คนที่แบบว่า อยากจะได้รถไฟฟ้าได้รถสปอร์ตที่ราคาจับต้องง่าย มีครอบครัวมีลูกก็ไปด้วยได้นะครับ ทรงเนี่ยแบบอะไรเหมือน 718เงี้ยคันละ 5-6 ล้านนั่งได้ 2 คนสำหรับ NETA GT มี 2 รุ่นนะครับ ก็คือรุ่น All Wheel Drive มอเตอร์คู่ และรุ่น Long Range มอเตอร์เดี่ยวขับหลังนะครับ ที่เมืองจีนเนี่ย ตัวเริ่มต้นของ NETA GT ราคาก็ประมาณ 800,000 บาท คิดเป็นเงินไทยนะครับ แต่ตัวนี้ที่เมืองจีนล้านนิดๆนะฮะเป็นรถสปอร์ต 2 มอเตอร์ แล้วก็แรงด้วยนะครับ ราคาล้านนิดๆ แต่ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่นะฮะ ฝากบอกไปถึงผู้บริหาร NETA เลย ถ้าจะเอาโมเดลไหนก็แล้วแต่นะครับ มาประกอบพวงมาลัยขวา แน่นอนตอนนี้มันมี NETA V เดี๋ยวต่อไปก็เป็น NETA X มันจะเป็น line up ของ SUV ถ้าจะทำซีดานทำสปอร์ตเขาเคยเอา NETA S มาโชว์ ผมว่ามันไกลตัวไปนะครับประตูปีกนก นะฮะราคาคิดเป็นเงินบาทเนี่ยที่จีนก็ขายแบบ 2 ล้านกว่าจะมาไทยมันจะเป็นเท่าไหร่นึกออกไหมฮะ พอเทคโนโลยีเยอะโอกาสประกอบพวงมาลัยขวามันก็น้อย แต่ตัวเนี้ยรายละเอียดรถแบบไม่ต้องล้ำมาก เอาระบบความปลอดภัยให้ครบ ADAS ครบ Adaptive Cruise Control Radar Lane Keep นะ Blind Spot มีหมดกล้องรอบคันนะแล้วเป็นรถไฟฟ้าราคาแถวๆเนี้ย ล้านนิดๆ แล้วผมจะบอกว่าสมรรถนะของมัน0ถึง100 แค่ 3.7 วินาที นะสำหรับตัว 2 มอเตอร์นะครับ วิธีเรียกชื่อรุ่นของเขาเท่ด้วยนะ เรียกตามระยะทางไม่ต้องงงเลยทีนี้ อย่างคันนี้ชื่อรุ่นเต็มๆก็คือ NETA GT 580 AWD ก็คือวิ่งได้ระยะทาง 580 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง แล้วเป็น All Wheel Drive มอเตอร์หน้าหลังนะลูกค้าก็ไม่ต้องงง รุ่นนี้คือรุ่น 580 มาจากอะไร มาจากความแรงเหรอ ไม่ใช่ มาจากระยะทางที่วิ่งได้ เพราะรถไฟฟ้าเนี่ยเราต้องซีเรียสเรื่องระยะทางใช่ไหมครับ มีอีกรุ่นหนึ่งรุ่นเริ่มต้นของเขามาโชว์เช่นกัน สเปคก็ High Performance ก็ท็อปเหมือนกันนะครับ ชื่อรุ่นว่า NETA GT 660 ก็คือวิ่งได้ 660 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง สำหรับรุ่น 660 เนี่ยจะมาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดความจุ 74 กิโลวัตต์ชั่วโมง ส่วนตัว All Wheel Drive ตัวบนที่ผมจะพาชมก่อนเนี่ยมาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ 78 กิโลวัตต์ชั่วโมง อยากรู้เรื่องความแรงแล้วใช่ไหมที่ผมบอกว่า โอ้โห มันแดก BYD Seal รุ่น Performance ได้สบายๆเนี่ย เพราะว่าเข้ามาพร้อมมอเตอร์ที่มีความแรงถึง 170 กิโลวัตต์ รุ่น All Wheel Drive มีมอเตอร์ 2 ตัวก็บวกไปได้เลยก็คือ 480 แรงม้า ส่วนรุ่น Long Range ใช้มอเตอร์ตัวเดียว แต่เป็นมอเตอร์สเปคเดียวกันนะครับ มอเตอร์ 170 กิโลวัตต์วางอยู่ด้านหลังนะฮะกำลังสูงสุดก็รีดแรงม้าได้ถึง 280 แรงม้า ส่วนแรงบิดสูงสุดตัว All Wheel Drive ให้แรงบิดสูงสุด 620 นิวตันเมตร ที่รอบศูนย์เลยนะครับ ส่วนรุ่น Long Range 660 แรงบิดสูงสุดเขาอยู่ที่ 310 นิวตันเมตรนะครับสำหรับมอเตอร์ด้านหลัง และที่สำคัญมอเตอร์เนี่ยเป็นสเปคเดียวกันเลยนะครับ หน้าหลังสำหรับตัว All Wheel Drive เนี่ยก็คือ Permanent Magnet Synchronous Motor นะเป็นมอเตอร์แม่เหล็กถาวร ถ้าเราเข้าตัว Sport Mode และ Launch Control เราต้องการทำอัตราเร่ง0ถึง100เนี่ยมันจะปลดปล่อยพลังงานออกมานะครับ มอเตอร์ทั้ง 2 ตัวจะช่วยกันตะกุยออกไป นะฮะทำ0ถึง100 เพียงแค่ 3.7 วินาทีเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมไปดูว่าท้ายรถมีตัวเลข 3.7 เอาไว้ขิงใครหรือเปล่า ไม่มีนะครับนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยว ถ้าได้ขายเมื่อไหร่ของแต่ง 3.7S ต้องมา มาดูหน้าตากันนะครับ ผมเคยเห็นเขามาแล้ว ที่เซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์นะครับ แต่เห็นห่างๆ เพราะว่าที่เมืองจีนเพิ่งเปิดตัวแล้วก็ขายไปไม่นาน ขายดีมากๆด้วยนะครับ นี่รีโมท อ้าว รีโมทเป็นไง อ้าว หมุนไม่ได้แบบของ Neta V นะ ไม่เป็นอาวุธ กงล้อนาจาแล้วนะ โอ้โห ดูสัญญาณไฟของเขา ไฟ Daytime Running Light เป็น LED นะครับ นะโคมไฟ Projector Lens มีหมดเลยนะครับ พวก Adaptive High Beam ต่างๆ มาดูรายละเอียดที่น่าสนใจนะครับ พอพูดเรื่องของรถสปอร์ตเนี่ย ก็ต้องนิดนึงนะ เรื่องของเส้นสายดีไซน์นะครับโฉบเฉี่ยวมาก ความยาวจากหน้าถึงหลัง4เมตร7กว้างเมตร9สูงเมตร4นี่ สัดส่วนนี่แบบมองจากด้านข้างนะ พวก ซุ้มล้อบั้นท้ายต่างๆ โอ้โห สัดส่วนนี่นางฟ้ามากๆ เวลาที่เรากดปลดล็อกรถนะ สัญญาณไฟก็จะติด จริงๆ เราไม่ต้องกด unlock ที่รีโมทเลย ถ้าเราออกจากบ้านออกจากร้านอาหารมานะครับ รถเนี่ย จับได้ว่ารีโมทอยู่ในระยะทำการ มันจะเปิด welcome light ต้อนรับเราเลยสวยมากนะฮะ แล้วเวลาที่เรา unlock รถ มือจับเนี่ยที่ซ่อนไว้ก็ ยืดออกมา นี่โอ้โหประตูบานยาวมาก แบบรถสปอร์ตเลย รายละเอียดชุดโคมนะครับ สวยไหม ว่ามันสวยนะ มีเสียงทักทายด้วยนะครับพวกรถไฟฟ้าเนี่ยเขาจะต้องมีเสียงแนวนี้กันนะครับ ADAS มาครบเลย มีเรดาร์ความละเอียดระดับมิลลิเมตรนะฮะ เรื่องความปลอดภัยนี่จัดเต็มนะครับสำหรับ NETA GT กล้องรอบคันเซ็นเซอร์หน้าหลัง blind spot มีหมดเลย นะ ground clearance ต่างๆก็ไม่ได้ต่ำมากนะ ใช้งานได้อเนกประสงค์เลยแบบนี้ และเมื่อบอกว่าเป็นรถสปอร์ตนะฮะสมรรถนะก็ต้องถึง คือมันมีสปอร์ต2เกรดเนาะของเขาเนี่ยมันก็จะมีสปอร์ตที่แบบว่า สมรรถนะดีพอใช้งานสเปคอุปกรณ์มันก็จะต้องลดหลั่นกันไปนะครับถามว่าตัวท็อปเขาเนี่ยที่ว่าล้านนิดๆนะล้านพอดีเลยพูดกลมๆเลยก็ได้นะครับมันล้านนิดๆไม่ถึง1,100,000ที่นู่นนะครับ ตัวเนี่ย ก็คือรุ่น Performance 2 มอเตอร์ได้อะไรที่แตกต่างนะครับก็คือ เบรกสมรรถนะสูง นะฮะคาลิปเปอร์เบรกด้านหน้า4 pot ด้านหลัง2 pot ในขณะที่ตัว Long Range 660เนี่ยด้านหน้า2 pot ด้านหลัง1 pot คือมองเนี่ยดูออกเลย นะฮะดีไซน์ของคาลิปเปอร์ขนาดใหญ่ แล้วก็อบสีแดงมาให้เรียบร้อยแล้วคาลิปเปอร์เบรกของเขาเนี่ยไม่ใช่แบบแค่เอาเบรกธรรมดามาทำสีนะครับ มันเป็นเบรกแบบ monoblock เลย นะฮะโหดูไปดูมานี่ผม คิดว่ามันเป็นพวกแมคคาเรนเลยอะ โอ้โหสุดยอดมากนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวบนเนี่ยในสเปคเขาจะระบุเลยได้ยางดีนะครับ คือมันก็ยางดีทั้งคู่แต่ตัวนี้จะเป็นยางสำหรับรถสปอร์ตนะครับแบบใส่พวก Porsche 718 Cayman อะไรอย่างเงี้ยนะตัวนี้ก็คือยาง Pilot Sport 4 ติดมาเลยจากโรงงานขนาด 245 459 โหพอมองจากด้านหลังเห็นตัวนี้ด้วยเรื่องของ Aerodynamic นะครับ Air Vent อากาศวิ่งเข้าด้านหน้านะฮะวิ่งเข้าด้านหน้ามาออกด้านหน้าซุ้มล้อ ตรงนี้ก็จะช่วยให้การต้านลมมันน้อยลงนะครับดีไซน์มันแหลมไปข้างหน้าแบบ Stingray C8 นะครับแล้วมันก็มีเรื่องของ Aerodynamic ตรงนี้ก็จะทำให้มันประหยัดไฟฟ้า เรื่องความเงียบก็จะมาด้วยนะครับลมต่างๆก็จะถูกรีดออกมา ฝากระโปรงเป็นเหล็กนะครับ แต่น่าจะเหนียวอยู่ ดูบางๆที่แรกผมนึกว่าเป็นอลูมิเนียมนะฮะเป็นเหล็ก แต่รีดได้บางมาก ก็ต้องการลดน้ำหนักมันนะ หลังคากระจกโหตัวสีแดงนี่ ใช้ได้เลยนะครับ ถ้าพาอาม่าไปดูยังไงก็ต้องเอาคันนี้ นะจะถูกจะแพงต้องแดงไว้ก่อนอ้าวแล้วกล้องรอบคันเขาอยู่ไหน เยอะมากกล้องอะไรนักหนีนักหนา มีกล้องรอบคัน ยังมีกล้องตรงนี้อีกนะครับ นะแล้วยังมามีกล้องตรงนี้อีก คือกล้องเนี่ยมันจะช่วยสแกนเรื่องของรถด้านข้างนะฮะหลักการจะคล้ายๆของพวกเทสลา แล้วตรงนี้คืออะไร ชุดแต่งเฉยๆแหมตื่นเต้นไปซะทุกอย่าง <laughs> เฮ้ยนึกว่าทาก้า ว้ายังกับนายวันวันทาก้า มีชุดแต่งด้านข้างตรงนี้ด้วย โอ้โห จ้าบเลย <laughs> GT เขานะครับ ด้านท้ายเป็นสไตล์ fastback นะ เป็นแบบว่า เป็นคูเป้ นะครับเลยไม่ต้องมีใบปัดน้ำฝนหลังอะไรนะแล้วเดี๋ยวมันก็ลู่ลมอะไรของมันเอง นะครับเป็นหลังคากระจกเต็มบานเลยบาน fix นะครับ บาน fix ของเขาเนี่ย ก็คือบานหน้าลามิเนตข้างบนก็เป็นลามิเนตที่เป็นสเปคสูงแหละนะกัน UV ด้านหน้าเป็น acoustic glass นะครับแล้วก็มีบานหลัง บาน fix 3บานแปะลงไปบนคาน นะจะมีคานขวางอยู่เพื่อความแข็งแรงของตัวถังนะลดเรื่องของการบิดตัวเวลาวิ่งด้วยความเร็วสูงในโค้งด้วย นะครับแต่มันจะเปิดอะไรไม่ได้แต่มันเป็นหลังคากระจกเลย นะ นี่ด้านท้าย นี่อุปกรณ์นะฮะ ฟลอร์มันสูงขึ้นมาเดี๋ยวผมคงต้องไปศึกษาในเชิงลึกนะครับ คือศึกษาไปแล้วไม่ขายก็ยังไงอยู่เดี๋ยวไว้มันจะประกอบพวงมาลัยขวาก่อนนะว่าทำไม ตัว All Wheel Drive เนี่ย ได้แบตเตอรี่มากกว่าตัว Long Range แค่ 4 กิโลวัตต์แล้วมันอยู่ตรงไหนให้มาทำไมมันมีผลต่อเรื่อง พื้นที่ในการ บรรทุก พื้นที่ในการเก็บสัมภาระอะไรหรือเปล่านะครับเพราะมีเรื่องของช่องระบายความร้อนอะไรด้วยในนี้นะไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรจะขับขี่ในแบบสปอร์ตเนี่ยมันอาจจะมีความร้อนมีอะไรหรือเปล่าเรื่องสเปคของตัวอุปกรณ์ cooling เนี่ยมันเหมือนกันไหม นะถ้ามีโอกาสนะครับ เดี๋ยวจะ เจาะลึกลงไปอีกตรงนี้ก็ดูรายละเอียดพวกนี้ไปก่อนนะครับพวกเนี่ยบานพับ ขาลับประตูท้ายตัวผ่อนแรง นะเขาทำเองหมดเลย นะครับมี OEM ของเขาเองหมดเลยนี่โลโก้ อย่างนี้ดีเวลามีปัญหาเนี่ย ไม่ใช่ว่าการที่แบบคุณมีซัพพลายเออร์เยอะๆแต่ถึงเวลาถ้ารถมันผลิตไม่มากนะพอมีปัญหาเนี่ยจะเบิกอะไหล่อะไรต่างๆมันต้องรอนึกออกไหมครับเพราะว่าระยะของตัว โช้คค้ำผ่อนแรงอะไรพวกนี้แต่ละรุ่นมันไม่เหมือนกันแต่ผมเห็นอย่างหนึ่ง เนต้าเนี่ยเข้ามาจากบริษัท IT เวลาเขาคุยอะไรเขาคุยตัวชิป Qualcomm Snapdragon คือต้องตัวแรงสำหรับชิปทำจออะไรของเขาเนี่ยแล้วก็ระบบประมวลผล แต่เขาก็พยายามที่จะผลิต part เองนะฮะใน part ที่แบบว่า มันเป็น part สึกหรอมีโอกาสที่ลูกค้าจะเปลี่ยนบ่อยเขาพยายามที่จะทำเองอยู่นะครับ ทำมาเยอะแล้วแหละเท่าที่ผมไล่ดูนะ อ่านไม่ออกนะฮะน่าจะอ่านว่า NETA GT คือกฎหมายประเทศเขาบังคับครับ นะชื่อรุ่นชื่อแบรนด์ต้องเป็นภาษาจีนอยู่ที่เมืองจีนจะเป็นแบบนี้ให้คุณเป็นแบรนด์ฝรั่งคุณก็ต้องมีภาษาจีนแปะอยู่ โอเคยังเป็นปลั๊กของเขาอยู่นะครับ แต่มันทำได้ครับไม่ต้องโอ้ยปลั๊กอย่างนี้เมื่อไหร่คือแป๊บเดียวครับเหมือนค่ายอื่นเหมือนกัน ไม่ใช่แค่ Neta BYD นะหรือORA อะไรบ้านเขาเป็นแบบนี้แป๊บเดียวมันเปลี่ยนแค่นี้เอง เขามีหมด อยากนั่งข้างในแล้วใช่ไหม นี่ สปอร์ตมาก ตัว All Wheel Drive เนี่ยเขาจะเป็นสีดำนะครับภายใน ถ้าเป็นตัว Long Range เนี่ยสี two tone เหมือนกันแต่สีหลักจะเป็นสีครีม ดำส้มแล้วก็ ด้านหลัง เฮ้ยมันไม่ใช่เล็กๆแบบ dog seat นะแต่ legroom อ่ะมันอาจจะชิด แต่มันให้ตัวที่นั่งกับที่พิงมาใหญ่ นะแล้วคนจีนเขาก็ผอมๆบางๆกันน่ะ เขาก็หลวม แต่คนไทยเราเนี่ย ก็บ้านมีรถหลายคันนะครับเพราะว่าคนไทยเรากินหลากหลาย ก็อาจจะแบบ เผื่อไว้ขับกัน2คนผัวเมีย นะลูกไปเรียนกรุงเทพนะครับเราอาจจะเป็นเสี่ยสวนยาง เราตัวใหญ่แล้วกินหลากหลายแล้วก็ขับแค่ ด้านหน้านะอันนี้ให้ดูว่า แล้วผมต้องนั่งให้ดูไหม มันก็ดูจะลำบากนะอ่ะได้ผมขึ้นข้างนู้นนะ ไหนๆก็ไหนๆอันนี้ครับกดพับเบาะ One Touch มันพอดีเลยนะ โหคำนวณมาแล้วจากบ้านนะครับ น้ำหนักชั่งเมื่อเช้า แน่ แล้วเราก็มุดเข้าไปปากเข้าให้ที่ขมับ นี่ โอ้โห อย่างดีนะ มีวรยุทธ์อยู่บ้าง นะครับ แต่เป็นปกตินะครับของรถสไตล์นี้นะฮะพวก GR86 Subaru BRZ ที่มีที่นั่งข้างหลังเนี่ยคล้ายๆแบบนี้แต่อันนี้ก็ยังกว้างกว่าด้านหลังของ Audi TT นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู ว่าผมพับเบาะเขากลับมาเป็นอย่างไรนะ คือจะนั่งเบาะหลังของ NETA GT เนี่ยต้องเป็นแบบเด็กมหาลัยเพื่อนเราแบบ ตัวเล็กฟันเหล็ก ให้มานั่งข้างหลังเลย แต่ถ้าเป็นคนตัวใหญ่ก็นั่งหน้าไป ประมาณนี้คือพอผมแบบหลบเบาะมาปุ๊บมันมาดันอย่างนี้ละมันก็จะอยู่อย่างนี้ นอนก็ไม่ได้ขาโดนล็อกไม่เป็นไร นั่งให้ดูนะครับว่ารองเท้าอะไรเงี้ยมันทับหมดเลย ผมว่าที่นั่งที่เหมาะกับผมเนี่ยมันควรอยู่ข้างหน้าอ่ะไป นะฮะ มุดเข้ามานั่งให้ดูนะครับ จะว่าไป ในเมื่อมันนำเข้าจากประเทศจีนไม่มีภาษีนำเข้าเนี่ยสำหรับรถไฟฟ้า ไม่ต้องรอพวงมาลัยขวาได้ไหม เอาซ้ายเข้ามาเลยได้ปะ นะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวเรารอไปก็ไม่มีความหวังนะครับ ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ เอาซ้ายมาเลยแบบนี้เลย นะเยอะแยะไป รถสปอร์ตราคาเป็น100-200 ล้านในไทยก็พวงมาลัยซ้ายทั้งนั้น นะฮะโอ้โหสวิตช์ต่างๆนะของรถไฟฟ้านี่สวิตช์เขาแบบน้อยมาก นะต้องทำความเข้าใจนะครับ เข้าเกียร์ ก็ให้เข้าใจง่ายก็ยังเป็นเกียร์แบบ DNRP นะครับแล้วก็เป็น Direct Shift เข้าที่ก้านแบบนี้ ตรงกลางไม่มีอะไร Wireless Charger นั้นตัวนี้น่าจะเป็น Curve Mode นะครับ โอ้เป็นโหมดการขับขี่แบบไฟลุกไฟลุกนี่ หน้าจอเนี่ยการแสดงผลยังเป็นภาษาจีนอยู่นะครับเขายังไม่ได้ทำตัวไทยให้ โอ้โห 3D นะครับ แต่ดูตรงไหนของมันมั่ง นะครับซ้ายขวาหน้าหลังด้านซ้ายมี lane watch เปล่า นะอันนี้เขาเป็น blind spot เลย นะฮะ แล้วก็เนี่ยที่ผมบอกว่ามันสั่งพับเบาะได้ เนี่ย เท่ๆเลย จะให้เพื่อน นะมันก็ธรรมดานะ สวยนั่งหน้า <laughs> ขี้เหร่นั่งหลังอะไร เดี๋ยวจะมาบูลลี่กันอีกก็มันเป็นธรรมดาของวัยรุ่นนะครับ กรณีเอาไปรับสาวนี่แต่อย่ากระโตกกระตาก นะอย่าให้เขารู้ว่าเราคือเสือ สวยๆเรียกไปนั่งหลังทำเป็นไม่สนใจก่อน นะ ตัวหลอกนั่งหน้าไปก่อนคุยกันนะฮะผู้หญิงก็ชอบคนตลกเราก็ตลกไปก่อนนะฮะ นี่ โอ้โห ไฟฟ้าเต็มระบบครับ ยังเล่นอะไรไม่เป็นเพราะอ่านภาษาจีนไม่ออก แต่รู้ว่ามันดูหนังกับร้องคาราโอเกะได้เฮ้ยจอหมุนได้ป่าวะไม่ได้โอ้ ต้องไปเรียนรู้จาก BYD นะ นี่ไง อ๋อเข้าใจว่าถ้าปลดล็อกด้วยมือถือแล้วเนี่ยมันจะเข้าถึงฟังก์ชันตัวนี้ด้วยครับ เนี่ยตัวเนี้ยมันเป็น Equalizer Bar มันเต้นได้ก็คือมันเป็นบีทเพลง นะไฟมันจะวิ่งขึ้นลงตามเพลงที่เราฟังเลย นะครับ แต่จะต้องแบบเป็นเจ้าของรถที่ลงทะเบียนกับทางประเทศจีนไว้ นะฮะ นี่ โอ้โห เฟี้ยวนะ สวยล้ำนำสมัย อ้าวมันต้องดันต๊อกแต๊กอยู่เลยเหรอ กระจกตัดแสงมีมาให้นะครับ สไตล์รถสปอร์ตแบบนี้แหละ นะอย่าไปเดินอะไรเยอะ ถ้ากล่อง โมดูลสายไฟอะไรเยอะ เดี๋ยวมันจะทำพวกหลังคาเตี้ยหลังคากระจกยากนะครับ ไม่มีฉากบังแดดเลยนะ เป็นหลังคากระจกยาวเลยนะ โหอยากลองขับแล้วอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อเหยียบเบรกรถพร้อมไป นะฮะ แล้วโหมดการขับขี่ ไฟลุกมีเสียงไหม เขาอาจจะปิดเสียงไว้นะครับ เฟี้ยวมากครับ โหนั่งดีด้วย มุมมองการขับขี่นี่ซ้อมไว้ก่อน จินตนาการนะครับ ติดไว้ก่อนนะครับ เรื่องของลองขับวันนี้มาลองจับลองนั่ง เฮ้ย ไม่ก้องแก๊งนะ มีกล้องด้วย มีกล้องอินฟราเรดสำหรับจับตาคนขับว่าหลับว่าน็อกหรือเปล่า เพื่อจะเอารถเข้าข้างทางให้ ตัวนี้เป็น Autonomous Driving Level 2.5 นะ สวิตช์เปิดปิดประตูเป็น E-Latch นะฮะ แล้วก็เบาะ เป็น Welcome Seat นะฮะ เปิดปิดให้ โอ้โห สวยมาก อยากให้ขายไทยเลยครับ นะแล้วก็0ถึง100 3.7 วิ แดก BYD Seal ได้สบาย นี่ พูดแบบวัยรุ่นเลย ประมาณนี้นะครับ โลโก้เนี่ยมีไฟด้วยนะ ถ้าเราเปิดไฟหน้าโลโก้จะมีไฟด้วย ว้า เท่มาก Neta V ไม่มีนะ เนี่ยมันจะเปิดพร้อมกับไฟหน้า NETA GT โหเท่มาก แล้วก็ไม่รกนะฮะ ไม่ใช่แบบ ในยุคที่แบบรถจีนต้นทุนเขาต่ำอ่ะ ไม่ใช่อะไรก็จะใส่ไฟเต็มไปหมดนะครับ เขาก็ใส่แบบไม่รกนะ แล้วก็มาพร้อมชุดแต่งอะไรเรียบร้อยเลยนะครับสำหรับความเป็น GT นะ ความเป็น GT Class เป็น Gran Turismo นะฮะ น่าสนใจครับ ผมชอบเรื่องของดีไซน์ แล้วก็ไปนั่งลองจับอุปกรณ์อะไรต่างๆของเขาแล้วเนี่ย โดยรวมถือว่า เฮ้ย งานมันโอเคเลยนะ เหมาะมากกับราคาค่าตัวจุดที่เขาอยู่ นะครับ ที่เมืองจีนขายแค่ล้านเดียว สำหรับรุ่น All Wheel Drive 2 มอเตอร์นะครับ รถแบบนี้อยากให้ได้มาขายเมืองไทยนะฮะ อ่ะ พาชมตัว All Wheel Drive แล้วเดี๋ยวไปดูรุ่น Long Range กันบ้างไปครับ ไหน ๆ แล้วก็เอาให้จบพามาชม NETA GT รุ่น Long Range 660 ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์เดี่ยววางหลังนะฮะมอเตอร์ขนาด 170 กิโลวัตต์ คิดเป็นแรงม้าก็ 230 แรงม้านะฮะ ตัวนี้ก็พอไปวัดไปวาได้นะครับในเรื่องของความแรงนะอุปกรณ์ลดหลั่นลงไปส่วนต่างเนี่ยถ้าเทียบกับตัว GT All Wheel Drive เนี่ยที่เมืองจีน ส่วนต่างอยู่ที่ 200,000 บาทนะครับภายนอกดูไม่ต่าง นะเพราะว่าในเรื่องของชุดแต่ง GT เขาให้มาครบเลย ไม่ได้ตัดทอนอะไรลงไปนะครับในเรื่องระบบความปลอดภัยก็เท่ากัน แต่จะมีสเปคของเบรกนะเพราะว่าตัวนี้มีมอเตอร์เดียว ก็ลดสเปคเบรกลงไป ก็เป็นเบรกเหล็กธรรมดา หน้า 2 pot หลัง 1 pot นะครับแล้วก็ยางจริงๆก็เป็นยางเกรดดีนะครับ เป็นแบรนด์แล้วก็รุ่นที่ดีเลย แต่เป็นรุ่นเฉพาะของรถไฟฟ้า แต่ตัวสปอร์ตเนี่ยเขาเป็นยางแบบ ยางสปอร์ตเลย ซึ่งมันจะเกาะกว่านุ่มหนึบ แต่จะหมดไวกว่า แต่ยางถ้าเห็นเป็นยางซีรีส์รถไฟฟ้าเนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือเรื่องของ compound มันจะแข็งนะรองรับแรงบิดได้สูง ใช้งานได้นาน ดอกยางหมดช้านะครับ แล้วก็ภายใน นะภายในเนี่ย เป็นสีครีม เนี่ย two-tone เหมือนกัน แต่ดูหรูเนาะพอทำสีครีมแล้วดูหรู แล้วก็ยังมีอุปกรณ์อีกเล็กน้อยนะครับ ที่รุ่น All Wheel Drive เนี่ยเขาจะได้มากกว่าเรื่องของเล่นนะครับ แต่เนี่ยประตูเปิดปิดเป็นไฟฟ้ากล้องรอบคันอะไรเหมือนกัน แต่ไม่มี แผงแดชบอร์ดที่มีไฟ Equalizer เต้นได้ นะตัวนี้ไม่มี แต่ลายกราฟิกอะไรต่างๆก็เรียบหรูเห็นไหมแอร์แบ็กรอบคัน คอนโซลหุ้มหนังสีฟ้า สลับสีครีม เท่ๆเลย โหมดการขับขี่ก็มีเหมือนกัน โหมดไฟลุกก็มี นะครับ พับเบาะไฟฟ้า เหมือนกันหมดเลย นะถ้าใครชอบเรียบหรู คันนี้ดูแบบดูแพง นะแต่ที่จีน ขายแค่ 800,000 จริงๆ ไม่ได้แบบ 8 ด้วยนะ 7 ปลายนะครับ 789 อะไรประมาณนี้วิธีตั้งราคาเขานะครับไม่ถึง 800,000 เป็นรถไฟฟ้าแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 74 กิโลวัตต์ชั่วโมง มอเตอร์ใหญ่ด้วยนะ 170 กิโลวัตต์วางหลังจะขับมันขนาดไหน โอ้โห หลังคากระจกนะฮะ เนียนไปหมดเลยอะ ไปกับคันนี้เป็นไง ดูการทำสีของเขา สีแบบ Riviera Blue เลยอะ สีฟ้าได้ใจมาก ก็เป็นหนังสังเคราะห์นะครับ เนี่ยแต่ทำออกมาได้ดูดีมาก โอ้โห ไม่รู้จะพูดอะไรกับมันเลยนะครับ บอกแค่ว่าไม่ต้องรอพวงมาลัยขวาแล้วได้ไหม นะฮะทางผู้บริหารจีนนะครับ เอา NETA GT พวงมาลัยซ้ายมาขายเลยได้ปะ สวยมากครับ อยากลองขับแล้วอ่ะ เนี่ย สวิตช์ต่างๆก็ไม่ต้องมีอะไรมากมายเลยนะพวกรถไฟฟ้าเนี่ย ก็เล่นอะไรไม่ได้แล้วครับเพราะอ่านไม่ออก หัวจอแนวตั้งขนาดใหญ่เนี่ย ลายกราฟิกของเขา สวยนะฟ้าขาว นะฮะ โหถ้าสีอย่างนี้ดีไซน์แบบนี้พรีเซนเตอร์ต้องเมสซี่แล้วนะฟ้าขาวอาร์เจนตินา แจ่มมากครับ นี่ขนาดไม่ได้ขับนะแต่ดูในเรื่องของ ดีไซน์งานประกอบแล้วก็ดูจากสเปคของเขาค่อนข้างลงตัวประทับใจนะครับเมื่อเทียบกับราคาขายที่นู่นเนต้าเนี่ยเขาเป็นรถไฟฟ้าคือแบรนด์เขาจะเป็นรถไฟฟ้าอย่างเดียวเลยนะเกิดมาเพื่อเป็นรถไฟฟ้านะครับและเป็นรถไฟฟ้าที่ราคาจับต้องได้นะครับที่นู่นก็เลยฮิตกันมากๆพอทำรุ่นสปอร์ตราคาไม่แพงขึ้นมาคนก็ให้การยอมรับนะครับแต่ในบ้านเรานะก็ต้องรอหน่อยวันนี้เนต้ามีอะไรขายก็มีเนต้าวีนะครับเนต้าวีก็มีแบบในคลับนี่ตื่นตัวกันมากนะฮะรถเป็นรถไฟฟ้าราคาถูกเนี่ยมันก็จะมีเรื่องการขับขี่ที่มันไม่ perfect เท่าพวกราคา1.2 ล้านหรอก นะฮะเพราะว่าเขาแค่ 500,000 แต่ผมจะบอกว่าส่วนต่าง 500,000 กว่าบาทนี่โอ้ทำอะไรได้เยอะนะทำให้มันขับดีเท่ากับพวก1.2 ล้านก็ยังทำได้นะครับถ้าเจอร้านเก่งๆนะฮะแล้วมันมีคนลองผิดลองถูกให้เราแล้วเขาขายไปเป็นหมื่นคันแล้วนะตรงนี้เล่าให้ฟังนะครับว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่มีอนาคตและความเป็นเนต้าให้เป็นความรู้นิดนึงมันต่างกันอย่างไรกับรถไฟฟ้าแบรนด์อื่นก็เป็นเรื่องของโน้ตฮาวนะความลึกในการทำซอฟต์แวร์ในการทำระบบ BMS เพราะว่าแบรนด์อื่นๆเนี่ยที่ขายรถไฟฟ้าก็จริงแต่จะบอกว่ายอดขายหลักเขาหลายๆแบรนด์นะครับก็คือรถ ICE รถน้ำมันรถไฮบริดนี่แหละ นะแต่เขาทำรถไฟฟ้าด้วยแต่ของเนต้าวิศวกรของเขาเนี่ยก็จะเป็นวิศวกรไฟฟ้าวิศวกรซอฟต์แวร์นะฮะระบบแอปพลิเคชันนะครับการเชื่อมต่อตัวระบบซอฟต์แวร์ของเขากับแอปอื่นๆมักจะทำได้ดีแอปอื่นๆหมายถึงพวกแอปที่ให้บริการเรื่องจุดชาร์จไฟ นะหรือบอกพิกัดตู้ชาร์จต่างๆนะครับเนต้าเนี่ยพอเขาไปเชื่อมแล้วระบบค่อนข้างจะเสถียรแม่นยำนะครับไม่ค่อยเอ๋อไม่ค่อยรวนเขาจะมีจุดแข็งตรงนั้น หรือชิปคอมพิวเตอร์ที่เอามาใส่ในรถของเขาก็จะเป็นชิปสมรรถนะสูงนะครับเรียกได้ว่า คือเด่นเลยถ้าความเป็น IT ความเป็น Smart Device นะฮะเนต้าเนี่ย เด่นมากนะครับในบรรดาแบรนด์รถไฟฟ้าด้วยกันนะครับวันนี้ผมก็พามาชมแบบ Sneak Preview นะครับสำหรับคนที่อยากสัมผัสรถตัวจริงนะฮะเขานำเข้ามาเนี่ยจริงๆเอามาให้ลูกค้าเนต้าให้ผู้บริโภคชาวไทยได้ชมนี่แหละแต่ก่อนที่จะถึงงาน Motor Expo ที่คุณจะได้ชมกันเขาเลยเปิดโอกาสให้ผมได้มาสัมผัสได้มาถ่ายให้ดูก่อนนะครับแต่งาน Motor Expo ปี 2023 เนี่ยมีเป็น 10 วัน ไปชมตัวจริงได้ที่งาน Motor Expo ที่อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานีนะครับ ในส่วนของการทดลองขับถ้าหลังจากจบงานแล้ว รถยังไม่กลับประเทศจีน ผมอาจจะได้มีโอกาสมาลองขับ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า feel รถสปอร์ตไฟฟ้าของ NETA เป็นอย่างไรนะฮะ ยังไงก็ติดตามช่อง DriveAutoBlog ไว้นะครับ ทั้ง YouTube Facebook Instagram TikTok ทำหมดเลยนะฮะ วันนี้ผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ